สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลชะแมบ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมยืนอยู่บนถนนอย1023 นะครับ ห่างจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแค่ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนพหลโยธิน 1 กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าทางเค้กบ้านสวนนะครับ จนถึงจุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ตรงนี้เป็นที่ใหม่ของทางแลนด์มาร์คนะครับ มีทั้งหมด 16 ไร่ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูข้างในนะครับ ตามผมมาครับ ที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 เฟสนะครับ เฟส A กับเฟส B นะครับ ตอนนี้เราเปิดขายเฟส A ก่อนนะครับ ส่วนเฟส B รอการแบ่งแปลงนะครับ ในส่วนของเฟส A เนี่ย ตอนนี้เราแบ่งแปลงไปทั้งหมด 9 แปลงนะครับผมรวมถนนตรงกลางของโครงการนะครับ ทั้งหมด กว้างทั้งหมด 13 เมตรนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือ 8 แปลงก็เป็นส่วนของที่นะครับ ที่ติดกับถนนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ 1 ไร่นะครับ จะหันหน้าไปยังทางทิศใต้นะครับ ตรงข้ามกับถนนพหลโยธินนะครับผม แต่ถ้าตัวที่เองนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมหันหลังให้กับที่นะครับ มุมด้านหน้าของที่ตรงนี้จะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แต่ถ้าผมหันหลังให้กับตัวที่ใหญ่เราจะยืนอยู่ตรงกับทางทิศใต้และก็พหลโยธินครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ 1 ไร่นะครับ ที่ที่ติดแปลงถนน หน้ากว้างอยู่ที่ 209 เมตรนะครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ 64 ประมาณ 64 เมตรนะครับผม แล้วก็ พื้นที่ถัดไปนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 209 ตารางวาอีก 3 แปลง 208 ตารางวาอีก 3 แปลงนะครับผม แล้วก็อีกแปลงที่ 1 ก็จะเป็น 207 ตารางวา ส่วนแปลงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพื้นที่ใหญ่เลยครับ ประมาณสัก 4 ไร่ถึง 5 ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวความกว้างของพื้นที่ถนนนะครับ ระหว่างเสานี้นะครับ ไปจนถึงเสาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะกว้างอยู่ทั้งหมด 13 เมตรนะครับ ตรงนี้ครับ ความกว้างของถนนตรงกลางของโครงการเนี่ยจะกว้างทั้งหมด 13 เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่าถนนมีความกว้างมากพอนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาเข้าไปดูแปลงข้างในอีกนะครับ แปลงที่บอกว่า 209 ตารางวานะครับ ตามผมมาครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่บอกว่า 209 ตารางวานะครับผมตรงนี้ พื้นที่ของตัวแปลงครับจะเริ่มจากเสานู้นนะครับไปสุดตรงเสานู้นนะครับซึ่งเป็นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากหน้ากว้างอยู่ประมาณ 28 เมตรนะครับส่วนความลึกอยู่ประมาณ 29 เมตรนะครับโดยเฉลี่ย 28 คูณ 29 เมตรนะครับยังไงเองผมอยากจะเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนให้กับลูกค้าคนที่สนใจนะครับแวะเข้ามาดูนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่สวยอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าท่านนับเข้าจริงๆนะครับที่ตรงนี้อยู่ใกล้ถนนหลักของพหลโยธินมากๆประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับห่างจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแค่ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับถ้าเข้าทางเค้กบ้านสวนจะอยู่ประมาณ 2 กิโลกว่าๆจนถึงที่ตรงนี้ส่วนด้านหน้าของโครงการนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับตัวที่ตรงนี้จะติดกับถนนดำเลยนะครับแล้วก็มีสายไฟเดินผ่านในส่วนของสาธารณูปโภคอื่นๆนะครับพร้อมน้ำไฟพร้อมนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านคนที่สนใจนะครับแวะเข้ามาดูแล้วก็ติดต่อทางเซลล์มานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเซลล์ไว้อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับยังไงเชิญชวนนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ